สวัสดีค่ะ หากคลังสินค้าของคุณมีการเบิกจ่าย หรือเคลื่อนย้ายสินค้าเยอะๆ อยู่ตลอดทั้งวัน อยากทำงานให้ทัน รวดเร็ว ฉับไว เรามีตัวช่วยดีๆ มานำเสนอค่ะ รุ่นนี้เลย รถยกลากไฟฟ้าแบบยืนขับ รุ่น CBD ยี่สิบห้า RII จากแบรนด์ JUMBO by Xilin ค่ะ ตอบโจทย์งานยกลาก เคลื่อนย้ายสินค้าหนักได้อย่างรวดเร็ว ด้วยพลังงานไฟฟ้า ความเร็วในการทำงานสูงถึง เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักสินค้าสูงสุด สองจุดห้า ตันค่ะ และรุ่นนี้นะคะสามารถใช้งานได้ สอง โหมด คือโหมดยืนขับ ตอบโจทย์การทำงานที่ต้องแข่งกับเวลา และขนย้ายสินค้าได้รวดเร็วขึ้นค่ะ ซึ่งตรงแท่นกั้นแขน และแท่นยืน สามารถพับเก็บได้ค่ะ และขนาดของตัวรถที่เล็กกระทัดรัด จึงใช้งานได้ในที่แคบได้แบบสบายๆ และรถยกลากรุ่นนี้นะคะ มีระบบมอเตอร์ประสิทธิภาพสูง พร้อมระบบบังคับเลี้ยวไฟฟ้า และสามารถยกปล่อยงาด้วยระบบไฟฟ้าไม่ต้องออกแรง สะดวกสบาย เบาแรงคนทำงานได้เยอะเลยค่ะ เรื่องความปลอดภัยในการใช้งานวางใจหายห่วงค่ะ ด้วยชุดหัวควบคุมจากเยอรมัน ที่มีความแม่นยำและทนทาน และมาพร้อมกับปุ่ม Safety Switch ป้องกันคนขับเมื่อใช้งานแบบเดินตาม อีกทั้งยังมาพร้อมระบบ Emergency Stop เพื่อหยุดการทำงานแบบฉุกเฉินค่ะ และยังมีระบบหยุดรถทันทีเมื่อปล่อยคันโยกอีกด้วย ส่วนการชาร์จไฟนะคะ รุ่นนี้ใช้แบตลิเธียมไอออน เก็บพลังงานได้ดี ใช้งานอึด ถึก ทน ต่อเนื่องได้ถึง หก ชั่วโมง ชาร์จไว ตอบโจทย์การทำงานหลายกะค่ะ ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด เก้า แปด ต่อ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสองศูนย์ห้า ค่ะ